สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วนะครับ ด้วยไม่ได้ออกทริปมาประมาณ 2 เดือนแล้วนะ เดี๋ยววันนี้เราจะไปราชบุรีกัน จุดหมายแรกของวันนี้คือบ้านบางกะม่า เราไปดูกันครับว่ามีอะไรน่าสนใจบ้าง ไป
ตอนนี้ก็สุดทางดำแล้วครับ ข้างหน้าผมนี่เป็น ทางดินแล้ว สวัสดีครับพี่ จุดชมวิวอะไรอย่างนี้มีไหมครับพี่ข้างบน อ๋อ ต้องไปตามลาน
ค้างหรือเปล่าเนี่ย
ไม่ได้ค้างครับพี่กะขึ้นมาดูวิวเฉย
ไปตามป้ายเลยจ้ะ
ๆขอบคุณครับ สวัสดีครับ มีจุดตรงไหนสวยๆบ้างครับพี่
ให้ชิมมอนก่อนได้ไหม ของน้องเลยนะ น้องเก็บมาขาย
จริงเหรอ
ค่าขนม
โอ้ มีถุงใส่ไหมอ่ะ หรือว่า
อ่ะได้
ลูกชิ้นเหรอ เดี๋ยวเอาขาลงดีกว่ายังไม่หิวเลย
ภูมิพี่เขาซื้อแล้วเอาปุกหนึ่งใช่ไหมคะ
<laughs> ครับ ถูกเดี๋ยวผมหยิบตังค์แป๊บ
ขายพี่เขา
เอองงกูงง
ไหน
ขอบคุณครับด้วย
นี่ครับ
ลานตรงนู้นก็สวยอยู่นะ มันก็สูงอยู่ ตรงจองเทิงตรงอะโวคาโดอ่ะ
แล้วสุดไปจนสุดนี่เป็นอะไรครับพี่
สุดก็จะเป็นวัดแล้วก็
ถ้าเลี้ยวซ้ายก็
เลี้ยวซ้ายก็จะเป็นแคมป์ป่าไม้
อุทยานป่าไม้
เปรี้ยว
เที่ยวเขาว่า
วิตามินซี แก้หวัดเอถึงแซ
การโควิดต้องพูดอย่างนี้
อันนี้ฉีดวัคซีนแล้วนะไม่ต้องกลัว
ดาบ ดาบ
ครับครับผมว่าฉีดแล้วครับ
ดาบ คั้นน้ำไปในตัว
แรงวะ
ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวไปถึงบ้านก็เป็นน้ำพอดี
คั้นน้ำใส่น้ำแข็งกินได้เลย
ต้มใส่น้ำค่ะแช่เย็น
<laughs> อ๋อคั้นเป็นน้ำแล้วก็คั้นไงครับ เอาผ้าขาวบางขวดธรรมดา
ใช่ค่ะคั้นใส่น้ำตาลใส่เกลือหน่อยหนึ่ง
อืม
ต้มใส่ขวดแช่เย็นกินได้เลยค่ะอร่อย
สุดทางของหมู่บ้านบางกะม่าก็จะเป็นสำนักสงฆ์นะครับ
อากาศดีนะครับ ค่อนข้างเงียบ ถ้าอยู่ใต้ร่มไม้นี่ก็เย็นเลยนะครับ
เดี๋ยวเราจะไป หาจุดชมวิวกันนะครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับมาเที่ยวชมดูก่อนก็ได้
<chuckles> ใช่ครับ วันนี้กะว่าจะมาลองดูๆก่อน เดี๋ยวไว้มาอีกรอบหนึ่ง
ของพี่ก็คงเปิดข้างบนห้องจะปลูกต้นไม้อย่าปลูกหญ้าอยู่ ก็
อืม
พื้นที่เตี้ยเขาก็ไม่ค่อยชอบหรอกเขาก็ต้องดูมุมสูงมุมสูงก็สวยดี
คนมากันเยอะไหมครับ
ช่วงนี้ก็มาอยู่แต่ก็ยังน้อยหน่อย
อืม
มัน low season แล้วไง
หมดหนาวแล้วเนาะ
อ่าใช่ครับเขาก็จะมาเป็นคณะคณะ เพราะว่าที่นี่มันมีเสน่ห์ของที่ว่า จะไม่รับ คณะปนกันเพราะว่าเกี่ยวกับเรื่องโควิดเราก็ standby แบบรับคณะเดียว จะกี่คนเราก็รับแค่นั้น
อ๋อ ผมเห็นป้อมข้างหน้าว่าเขาเขียนว่าจองที่พักแค่ตรงนั้นไหมครับ หรือว่าเราโทรเป็นที่ๆไปเลย
โทรเป็นที่ๆเลยครับ
อืม
ก็คือตรงนั้นเหมือนไอ้มีป้ายบอกว่ามันมีลานในบนเนี้ยมีของใครมั่งอะไรอย่างเงี้ย
ครับ อ๋อ
แล้วแต่เราจะชอบอะไรอย่างเงี้ย
ครับครับ
เราก็เข้าไปดูได้
โอเค ขอบคุณมากครับพี่ <chuckles>
ครับผม <laughs> เที่ยวชมให้ทั่วเลย
ครับ ขอบคุณครับ โอ้ ทางเอาเรื่องครับ นี่ก็เป็น ที่หนึ่งครับได้วิวสูงตามคำแนะนำของ พี่เมื่อสักครู่นะ ก็ สวยดีครับวิวกว้างๆ เต็นท์ก็ได้ น่าจะสัก 6-7 หลังน่าจะได้อยู่นะครับ ครับเดี๋ยวไปต่อนะเดี๋ยวจะไปแวะแถว อ่างเก็บน้ำท่าเคย ไปวนดูครับเห็น เพราะว่าวิวสวยนะแถวนั้นไปขับรถเล่นกัน ไปกันครับ บ๊ายบาย โค้กขายยังไงครับพี่
แก้วละ10 บาทก็มีแก้วละ20 บาทก็มี
แก้วละ20เลยด้วยกัน
อ่ะแก้วละ20เนาะ
อ่างเก็บน้ำท่าเคยนี่ไปทางไหนครับ
ทางนี้ค่ะ
ตรงไว้เหรอครับ
ลงไปประมาณ3 กิโลแล้วก็จะเป็นสี่แยก
ครับ
แล้วก็เลี้ยวซ้ายขึ้นไปเลย
ใช่
เคยไปหรือยังล่ะ
ยังไม่เคยครับมาครั้งแรก
ฮะ
มาครั้งแรกเลยครับ
อ๋อ
ไม่กัดนะ
ไม่กัดหรอก
จอดไหนอะ นี่บ้านในช่างไผ่นะครับเนี่ย ไม่ได้มาหลัก10 ปีแล้วมั้งเนี่ย
10 ปีอ่ะ
<laughs> ก็เดี๋ยววันนี้แคมป์ที่นี่นะครับ แล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ ดูว่าจะไปหาที่เที่ยวอีกสักที่หนึ่งโอเค ให้ข้าวลูกน้องครับโอ้ตัวนี้ชื่ออะไรเนี่ย
ไอ้ตั้ง
อ่าน
ไปสวนหม้อไฟ
พูดถึง ผัดเผ็ดเนื้อ ไก่ทอดเกลือ แม่นมา
ไก่กันไกล
ขอบคุณเจ้าภาพด้วยนะครับ <laughs> ผูกเปนอนเหมือนเดิมนะ นี่ ให้ดู นี่นะครับ แต่ตอนนี้8 โมงกว่าแล้วแดดไล่นะครับ ก็เดี๋ยวจะเก็บเปแล้ว เมื่อวานเพื่อนไผ่ชวนมานอนบ้านนะครับ ก็ตอนนี้ผมอยู่ที่อำเภอโพธาราม เดี๋ยว วันนี้ก็จะไปหาที่เที่ยวอีกสักที่หนึ่งนะ น่าจะเมื่อกี้ดูแมปแล้วก็สักประมาณชั่วโมงหนึ่งน่าจะถึงไงไปดูกันครับ เป็นไงบ้าง GPS มันพามาทางอะไรวะเนี่ยโอ้โห ทางลัดพระเจ้าจอร์จเย้ถึงแล้ว เขาทะลุมิตินะครับ นี่มีป้ายบอกอยู่ แต่ทางแอบงงๆนะตาม GPS มา นึกว่าพามาผิดทางก็จะผ่านไอเหมือนเป็นที่ระเบิดหินแล้วนะครับ ทางเข้าจะเป็นแบบนี้ เดี๋ยวเริ่มเดินกันนะครับ ดูว่าจะใช้เวลากี่นาทีนะ ให้เดาน่าจะสักครึ่งชั่วโมงอะเดี๋ยวพาไปดูทางครับ โอ้ชันนี้ได้ trekking pole ก็ดีนะ ก็เดินได้เรื่อยๆนะครับ ชันนิดนึง ก็ถึงแล้วนะครับ ใช้เวลาเดินแค่ 10 นาที ก็ถึงแล้วนะ นี่วิวจะเป็นแบบนี้นะครับ ก็ เดี๋ยวผมจะกลับแล้ว ถ่ายรูปไว้สัก 2-3 รูปแล้วก็จะลงแล้วครับ ทริปนี้ก็ลากันไปก่อนแล้วกัน ไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้า ขอบคุณครับ